เอาเบิ้งตา เอาสังกะสีมาตานี่
เข้าใจ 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 ก็แนบเขาเทื่อเดียวเลย
เออ ตัวนี้ทับของ มันจังแม่น ตัวนี้มึง
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ จัดงานบุญประจำปีวัดบ้านนาควายนะครับ อันนี้คือสถานที่จกไหเซียมซีนะครับ จกไหเซียมซีจัดสถานที่
ไปว่าขันกับคุณ
อันนี้คือพระใหม่นะครับ นี่
ไปถ่ายพระเบี้ยวเนี่ยตัว ได้แบบเลย
นะครับ อันนี้คือสถานที่จกไหเซียมซี ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ